สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาพบกันในรายการ
ล่าท้าหมี
ล่าท้าหมี มันก็จะมาช่วงอะไรนะรายการก็จะออกประมาณ
เล่าดีว่าเจออันนั้นตรงไหน
ก็จะมาเล่าตอนประสบการณ์ขนหัวลุกนะครับของคุณแอนแอนนี่บุ๊กนะครับ
แอนนี่บุ๊ก
แล้วก็กลับมา
เดี๋ยว
กูไม่รู้จะพูดอะไรมึงมาโยนให้กูเลยเหรอ
โอตี้ก็ได้นะครับประสบการณ์ขนหัวลุกของคุณนะครับ
โอ๊ตเจอตรงไหนโอ๊ตพาไปตรงนั้นนี่
เจอหมีค่ะ ตรงที่มันจะเป็นเต็นท์สีเขียวๆนะคะ
มีตามมา
ตามเร็วๆเดี๋ยวรถถอยนะ
ตอนจะเป็นเต็นท์นะครับผมเห็นเงาสีแดงๆนะครับอันนี้คุณโอ๊ตก็จะมาพามาดูนะครับว่าเห็นผีตรงไหนนะครับเราก็จะไป
คุณเจนเป็นไงได้สัมผัส ขนลุกขึ้น
น่ากลัวมากเลยค่ะ
มันน่ากลัวมากเลยนะครับ
เฮ้ยไปบ้านไปบ้านป๊อป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีวันนี้เราก็จะมาพบกับรายการล่าท้าหมี วันนี้จะมีแขกรับเชิญมาสองคนชื่อคุณริวสัมผัสหมีและคุณแอนนี่หมีสัมผัส เราไปพบกับเขาเลยค่ะ
สวัสดีคนแรก
สวัสดีค่ะ อะไรนะ แอน อะไรนะ
แอนนี่
อันนี้
หมีสัมผัส หมี
รถมา
ริวสัมผัสหมี
ถ่ายไปเลยตลกตลกอย่างนี้เลยถ่ายไปเลย
รถมานะหนำตรงมาเห็นไหมล่ะ
เขาเลี้ยว
กำลังถ่ายอยู่
สวัสดีครับริวสัมผัสหมี
ริวสัมผัสหมี
สวัสดีครับริวสัมผัสมี
ไปดิมึงก็นำไปดิ
วันนี้นะครับก็
ไอ้
มา
เราสามารถว่า
วันนี้นะครับเราก็จะ
มาละ
พาเนี่ยแขกรับเชิญของเราสองคนนะครับไปสัมผัสหมีกันที่ สุสานโสเภณีที่จังหวัด
นครราชสีมา
นครพระนะคะ ก็เราจะไปกันเลยนะครับตามมานะครับกล้องตามมาครับ
อย่าเพิ่งกูเจอตัวหนึ่ง
คุณริวสัมผัสอะไรได้ครับ
มา ลงมา
สัมผัสมีคนมา
ขนลุกเลยนะ
คนลุกเหรอครับ คุณริวนิ่งไว้ครับคุณริวนิ่งไว้ครับ
ดูดีๆนะคะ
ดูดีๆนะคะดูดีๆ
มันจะมาโดยแบบไม่ตัวค่ะ
มัน จะมาแล้วค่ะ
มาแล้วครับ
เล่นอะไรเนี่ยกูก็ชอบนะมึงก็เล่นกันจัง
อ่ะโอเคอ่ะเลิกเล่นเลิกเล่นอันนี้นะครับเป็นการล้อเล่นครั้นี้เอาจริงแล้วนะครับ
โอเคเอาจริงละเอาจริงละ
กูเตรียม
โอเคเราก็ จะไป สัมผัสหมีกันที่สุสานโสเภณีนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรี
จอยหนี
โอเคพิธีกรตามมาเลยครับ
ไหนมึงบอกนครราชสีมา
นั่นแหละมันย้ายที่ครับ
เน้น
โอเคตามมานะครับตามมา
กู
กูก็ stop วิดีโอไว้ก่อนดิ
ไม่ได้มึงจะพูดทำไมถ่ายใหม่เลยเอาเลย
มัน stop ได้ คุณริวครับหยุดก่อนครับคุณริวเห็นอะไรไหมครับ
เห็นบางสิ่งบางอย่าง ขนลุกเลยครับ
เป็นไงครับคุณริว
สัมผัสได้ เพราะมันน่ากลัวมาก
ไหนมึงพาไปดิ
น่าเหี้ยมาก
มันน่ากลัวครับคุณริวเดินต่อครับคุณริว
เด้งมากครับ ผมเห็นบางสิ่งบางอย่างลอยอยู่สีแดง
สีแดงๆ
ปวกมากเลย
อาจจะเป็นสบายของหญิงสาวที่ตายไปก็ได้ครับ
เฮ้ยป๊อปไปซื้อก็ซื้อเหล้ากันไปดูกัน
ไปด้วย
ออกสื่อด้วย
กันเห็นพระตกรู
เรามาดูคนตกใจนะ ตกใจ ตกใจจริง
คุณแอนเป็นไรครับ คุณริว
ไหน
คุณ
เป็นไรครับ
สัมภาษณ์ความรู้สึกสิ
แอนเป็นไรครับ เพราะว่า
เราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกเป็นไงคะ
ขนลุกมากครับ จริงน่ากลัวครับหมีตัวนี้เป็นหมีที่ร้ายกาจ
เราตอนนี้เราจะไป
น่ากลัวมากตกมาจากหลุมไหนก็ไม่รู้ครับ เขาแบบ
ป่าเราตามติดชีวิตหมีค่ะ
ฝังปมไว้